สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ สวัสดีกัน
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเราจะให้ป๊าป๊าเอาไปปลูกไว้ข้างบนเนี่ย
อืม
แล้วก็นี่มันเป็นเมล็ดพันธุ์แล้วนะเนี่ยป๊าเดี๋ยวป๊าเดินไปค่อยๆเดิน ระวัง ระวังลื่นด้วยนะ นี่เดี๋ยวให้ไปปลูกตรงระเบียงเอาไว้เด็ดใบกิน เนี่ย เดี๋ยว กระถางนี้แหละ
ใบนี่ใบอ่อนใบแก่ก็ได้หมดเลย
แต่ตอนนี้มันกำลังเป็นเมล็ดพันธุ์นะป๊าจะต้อง มาเด็ดข้างล่างกินไปก่อนเนี่ยข้างล่างเด็ดใบข้างล่างอย่างเงี้ย
อ้าว
เนี่ย
แล้ว
อย่างเงี้ย
ตกลง
ส่วนอันเนี้ยเราไปปลูกข้างบนไว้รอไว้ก่อนเลยป๊า เนี่ยอันนี้เบานะ อันนี้มันเบา เห็นปะเบา ป๊าป๊าถอดก่อนถอดก่อน ถอดเดี๋ยวต้อมจะบอกป๊าให้ทำยังไงเอาเนี่ยดึงออกมา
เขาเรียกถอดที่ไหนแล้ว
ดึงออกมา ขุดเลยดึงออกมาเลยเคาะเคาะก่อนเคาะก่อน บีบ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 กระถางอ่ะบีบบีบอ่ะ บีบบีบให้มันหลวมหลวมอ่ะ แล้วมันจะดึงออกมาง่าย แต่มันจะตายยากเพราะว่า มันตัดปักชำได้ไงมันมีรากแล้วมันยิ่งตายยาก ดึงได้ไหมดึงได้ โอเค เดี๋ยว ต้องสอนป้าไปเรื่อยๆเดี๋ยวป้าเป็นเอง เอาเถอะ เอาขุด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  เอาขุดเลย เอาขุดออกมาไว้ก่อน เอามาไว้ตรงนี้ไว้ในกระถางนึงก็ได้ เดี๋ยวเอาไปปลูกข้างบนระเบียง เพราะว่านี้กำลังจะเป็นเมล็ดพันธุ์นะฟ้าทลายโจรเนี่ย ป้องกันไว้ก่อนนะ สามารถกินเนี่ยเวลาเป็นไข้ตัวร้อน เด็ดยอดกินเคี้ยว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 กินได้เลยนะ แต่มันขมมากอ่ะหวานเป็นลมขมเป็นยาเนาะ ทนทนหน่อย เนี่ยเด็ดยอดอย่างนี้นะต้มใส่น้ำเนี่ยใส่น้ำร้อน ทิ้งไว้ให้เขาไอความขมมันละลายก่อนแล้วค่อยกินโอ้ขมดีจริงๆ ป้าเอาออกไปให้หมดให้พอกับไอ้นี่ ใส่ไว้ตรงนู้นก็ได้โน่นโน่น นั่นแหละ ต้อง หัดให้ป๊าป๊าทำนู่นทำนี่ทำนั่น ป๊าป๊าจะได้ทำเป็น เวลาเราตายไปป๊าป๊าจะได้อยู่ได้ด้วยตัวเอง เนี่ยปลูกผักป๊าให้ป๊าป๊าปลูกผักกินเองเวลาเราตายไปแล้วป๊าไม่อดได้ไง <laughs> เห็นป่ะ นี่ เอาลงได้ยัง พอให้เขาเอาลงอ่ะ จริงๆปกติเราจะใช้มือ แต่นี่ไม่อยากให้ป๊าป๊าใช้มือ อันนี้เป็นดินที่เราผสมปุ๋ยหมัก ปุ๋ยคอกแกลบดำแกลบขาว ลองได้เลยแล้วก็กลบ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  เดี๋ยวต้องหาไม้มาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวหาไม้ให้ป๊าป๊าก่อน เฮ้ย ให้ป๊าป๊าเอาไม้กดไว้ กดลึกๆลึกยัง โอเค พอละเอาเชือกมัด ต้นเข้าไว้ เวลาลมแรงๆมาเขาจะได้ไม่เอ็นไม่โอน ไม่หักไม่โค่น โอเค ยกขึ้นไปก่อน ยกขึ้นไปข้างบนก่อนป้า ไม่งั้นถ้ารดน้ำตรงนี้มันจะหนัก ค่อยๆยกอันนี้จะเบา เพราะว่าวัสดุปลูกมีแกลบดำแกลบขาวไงมันจะเบา เรียบร้อยแล้วโอเคบ๊ายบาย